กลุ่มงานอาจารย์ ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาค 7 โดยมีพันตำรวจเอกอมรฤทธิ์ คชกูล อาจารย์สบ5 ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาค 7 บริหารการสอนและวิชาการ กลุ่มงานอาจารย์ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาค 7 รับผิดชอบเกี่ยวกับงานวิชาการ งานสอน งานอาจารย์พิเศษ งานวิจัยและพัฒนาการศึกษา ตัวบ่งชี้การประเมินคุณภาพการศึกษาภายใน และงานอื่นๆ ที่ได้รับมอบหมาย การปฏิบัติหน้าที่ของกลุ่มงานอาจารย์ คือ 1. ดำเนินการเกี่ยวกับการกำหนดนโยบายและการจัดทำแผนงาน โครงการหลักสูตร การศึกษาและการฝึกอบรม 2. ดำเนินการเกี่ยวกับการวิจัย 3. งานพัฒนาการศึกษา 4. ดำเนินการด้านวิชาการ งานสอน สร้างบทเรียน สร้างตำรา หรือเอกสารประกอบการสอน จัดทำหลักสูตร ปรับปรุงพัฒนาหลักสูตร จัดทำข้อสอบวัดผลและประเมินผลการเรียน งานวิจัยและงานสัมมนาทางวิชาการ และทดสอบสมรรถภาพร่างกายจิตใจข้าราชการตำรวจ 5. งานบริหารเป็นกรรมการประจำภาควิชา การติดต่อประสานงานในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับภาควิชาอื่น หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง 6. งานอื่นๆ ที่ผู้บังคับบัญชามอบหมาย สถานภาพกำลังพล ภาควิชากฎหมาย 9 อัตรา บรรจุ 8 ว่าง 1 ภาควิชาป้องกันปราบปราม 3 อัตรา บรรจุ 3 ภาควิชาการบริหารงานตำรวจ 3 อัตรา บรรจุ 3 ภาควิชาการศึกษาทั่วไป 3 อัตรา บรรจุ 2 ว่าง 1 ภาควิชาสืบสวน 3 อัตรา บรรจุ 2 ว่าง 1 ภาควิชาจราจร 3 อัตรา บรรจุ 3 วิชาพละศึกษา 3 อัตรา บรรจุ 3 แต่ไปช่วยราชการ 1 กำลังพลประกอบไปด้วย อาจารย์สบ4จำนวน 5 ท่าน อาจารย์สบ3จำนวน 2 ท่าน อาจารย์สบ2จำนวน 14 ท่าน และอาจารย์สบ1จำนวน 3 ท่าน หลักสูตรการเรียนการสอนประกอบด้วย หลักสูตรนักเรียนนายสิบตำรวจ หลักสูตรสารวัตร หลักสูตรนายร้อย 53 หรือกดต หลักสูตรข้าราชการตำรวจและบุคคลที่บรรจุหรือโอนมาเป็นข้าราชการตำรวจชั้นประทวน หรือกอป หลักสูตรพัฒนาข้าราชการตำรวจ 4 สายงาน และหลักสูตรอื่นๆ ที่ได้รับมอบหมาย กอจสฟรพ7ประกอบไปด้วย 7 ภาควิชาคือ ภาควิชากฎหมาย มีพันตำรวจเอกหญิงวิออนโสมินทุ เป็นหัวหน้าภาควิชา ประกอบด้วย พันตำรวจเอกวิชัยแตงประวัติ พันตำรวจเอกอำพันธ์สกุลลิม พันตำรวจตรีหญิงระวีวรรณสิบแอง พันตำรวจตรีอัครเดชอัญชรีกุล พันตำรวจตรีหญิงชนทิชาสุขสมบูรณ์ พันตำรวจตรีหญิงกาญจนาคำหนึ่ง พันตำรวจตรีสมพลชูส่งแสง มีวิชาที่รับผิดชอบจำนวน 6 วิชา ประกอบด้วยภาคเรียนที่ 1 วิชาความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับกฎหมาย วิชากฎหมายอาญา 1 วิชากฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาและระเบียบการตำรวจเกี่ยวกับคดี วิชากฎหมายที่เกี่ยวข้องกับสิทธิและหน้าที่พลเมือง ภาคเรียนที่ 2 วิชากฎหมายอาญา 2 และวิชาพระราชบัญญัติที่มีโทษทางอาญา ภาควิชาป้องกันปราบปราม มีพันตำรวจเอกอำนาจอ่อนฤทธิ์เป็นหัวหน้าภาควิชา ประกอบด้วยพันตำรวจโทมหาชัย สกุลกิจไพบูลย์ พันตำรวจตรีบุญมาเรืองทอง มีวิชาในความรับผิดชอบจำนวน 5 วิชา ภาคเรียนที่ 1 ประกอบด้วยวิชาอาชญาวิทยาและปัญหาอาชญากรรม และวิชารักษาความปลอดภัย ภาคเรียนที่ 2 วิชาการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรม วิชาตำรวจชุมชนสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมของประชาชน และวิชาการปฏิบัติต่อเด็กเยาวชนและสตรี ภาควิชาการบริหารงานตำรวจประกอบด้วยพันตำรวจโทวัฒนพงษ์พรหมจันทร์ พันตำรวจโทบรรจบดีประสิทธิ์ พันตำรวจโทธรรมนิตจินดาวงศ์ โดยมีพันตำรวจเอกวิชัยแตงประวัติทำหน้าที่เป็นหัวหน้าภาควิชา มีวิชาในความรับผิดชอบจำนวน 5 วิชาด้วยกัน ประกอบด้วย ภาคเรียนที่ 1 งานสารบัญและการเขียนรายงานในหน้าที่ตำรวจ วิชาระเบียบการตำรวจไม่เกี่ยวกับคดี วิชาการปฏิบัติงานในสถานีตำรวจ วิชาพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติ และภาคเรียนที่ 2 วิชาการเจรจาต่อรองและการจัดการความขัดแย้ง ภาควิชาการศึกษาทั่วไปประกอบด้วยพันตำรวจตรีหญิงพิสมัยจิตสงบ และร้อยตำรวจเอกหญิงวิภาที ทิพย์คงคา โดยมีพันตำรวจเอกอำพันธ์สกุลลิ้มทำหน้าที่เป็นหัวหน้าภาควิชา มีวิชาที่รับผิดชอบจำนวน 7 วิชา ประกอบด้วยภาคเรียนที่ 1 วิชาจริยธรรมและจรรยาบรรณของตำรวจ วิชาสิทธิมนุษยชนกับการปฏิบัติงานของตำรวจ วิชาภาษาอังกฤษในหน้าที่ตำรวจ 1 วิชาเทคโนโลยีสารสนเทศกับการปฏิบัติงานตำรวจ วิชาสังคมเศรษฐกิจการเมืองไทยในสภาวะการปัจจุบันกับบทบาทของตำรวจไทย ในภาคเรียนที่ 2 มีภาษาอังกฤษในหน้าที่ตำรวจ 2 และวิชาการปฐมพยาบาล ภาควิชาสืบสวน ประกอบด้วยพันตำรวจโทเดชบุญสุวรรณทำหน้าที่หัวหน้าภาควิชา และพันตำรวจตรีสมใจทองมอน มีวิชาที่รับผิดชอบในภาคเรียนที่ 1 คือวิชาการทะเบียนประวัติอาชญากร และภาคเรียนที่ 2 วิชาการสืบสวนสอบสวนและวิชานิติวิทยาศาสตร์ ภาควิชาจราจร มีพันตำรวจเอกหญิงนงนุชพุทธคุณรักษา เป็นหัวหน้าภาควิชาประกอบด้วย พันตำรวจโทประถมนันสถิต และพันตำรวจตรีมานพรอดม่วง มีวิชาในความรับผิดชอบในภาคเรียนที่ 2 คือวิชาการจราจร วิชาพละศึกษา มีพันตำรวจโทอนุรักษ์ถาวรประเสริฐทำหน้าที่หัวหน้าวิชา ประกอบด้วย ร้อยตำรวจเอกปวีณวัฒน์ปุษะ และร้อยตำรวจโทศักดิพัฒน์ใบเรือ ซึ่งไปปฏิบัติราชการที่สปกตร มีวิชาในความรับผิดชอบจำนวน 5 วิชา ภาคเรียนที่ 1 วิชาวิทยาศาสตร์การกีฬา วิชาทดสอบสมรรถภาพร่างกาย และวิชาหลักโภชนาการเพื่อสุขภาพ ภาคเรียนที่ 2 วิชาวิทยาศาสตร์การกีฬา และวิชาทดสอบสมรรถภาพร่างกาย ภารกิจอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย เช่น กรรมการจัดซื้อจัดจ้าง กรรมการตรวจรับงานจัดซื้อจัดจ้าง วัสดุครุภัณฑ์ กรรมการการสอบคัดเลือกบุคคลภายนอกเข้าบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการตำรวจ และกรรมการอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ทั้งนี้ กอจ ยังได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมพิธีและกิจกรรมในวาระหรือวันสำคัญต่าง ๆ อีกด้วย